สวัสดีครับครูหนอนฮะวันนี้จะมาพูดถึงว่าประชาธิปไตยเคยทำให้ไทยตกต่ำ แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้เนี่ยผมต้องเล่าย้อนไปก่อน ย้อนไปสมัยรัชกาลที่สามที่เรารวยมากๆเนี่ย กษัตริย์สถาบันกษัตริย์รวยแบบรวยสุดขีดนะทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับภาพปัจจุบันเนี่ยมันยากแต่ให้นึกอย่างนี้นะเพื่อนๆลองนึกเนี่ยพระปรางวัดอรุณเนี่ย แค่องค์เดียวเนี่ยใช้เงินสร้างไปเนี่ยมหาศาลรัชกาลที่สามเนี่ย บูรณะวัดไปทั้งหมดสามสิบห้าวัดสร้างวัดใหม่อีกสี่แห่งนะใช้เงินมหาศาลรวยมากสมัยรัชกาลที่สี่ ห้า หก เจ็ดเราก็ยังรวยต่อเนื่องมานะสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยเป็นยุคแรกที่เราเริ่มปรับตัวคือรับวิทยาการตะวันตกเข้ามาใช้กับไทยอันไหนเหมาะเนี่ยท่านเห็นเนี่ยอย่างตอนที่ท่านเห็นเรือกลไฟครั้งแรกเนี่ยท่านรู้เลยว่าอันเนี้ยจะกลายเป็นพาหนะสำคัญท่านก็สั่งซื้อมาลำหนึ่ง เราก็สั่งพระยาศรีสุริวงศ์ช่วงบุญนาค บอกว่าท่านจงไปที่จันทบูรณ์นะดูว่าเขาสร้างกันยังไงแล้วท่านก็ไปสร้างกลับมา ก็ใช้เวลาเนี่ยไม่เกินสามเดือนนะฮะพระยาศรีสุริวงศ์เนี่ยต่อเรือกลับมาได้ ยี่สิบสามสิบ ลำฝรั่งมันเห็นเนี่ยมันก็อึ้งแดกไปเลยว่าแล้วต่อจากนี้เนี่ยกูจะหลอกขายอะไรสยาม ทีนี้ไอ้ ความยิ่งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยเพื่อนๆนึกอย่างนี้นึกถึงพระพระประถมเจดีย์เนี่ยอันนั้นน่ะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรความกว้างของฐานเนี่ยกินพื้นที่เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของสนามหลวงไอ้ตรงนี้มันเลยทำให้ฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยกล้าถือกับสยามมันว่าเฮ้ยสยามมันทำไมมันมีวิทยาการอะไรล้ำลึกกว่าคนอื่นเขาว่าเพราะว่าฝรั่งเนี่ยมันเพิ่งมาสร้างตึกสูงเนี่ยได้ไม่กี่ปีที่ชิคาโกหลังสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยสัก ห้าสิบหกสิบ ปีอ่ะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปยกย่องบูชามันมาก ทีนี้มาสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็สานต่อเจตนารมณ์มาเนี่ยวิทยาการใหม่ๆที่เข้ามาที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยก็คือไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยเราเริ่มมีใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้าขณะที่เรามีไฟฟ้าใช้เนี่ยไอ้อังกฤษมันยังจุดตะเกียงอยู่เลยมันเพิ่งมีไฟฟ้าใช้ตอนสมัยรัชกาลที่หกไม่อย่าไปยกย่องมันนะทีนี้ไอ้ที่ทีเด็ดเลยเนี่ยนะ ไปดูมาใหม่แล้วคือทีแรกเนี่ยผมนึกว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่หกแต่ไปดูปีพศชัดๆแล้วมันไม่ใช่มันคือปีแรกในรัชกาลที่เจ็ดคือเราเห็นครั้งแรกเนี่ย ไอ้ไอ้พาหนะชิ้นนี้ก็คือเครื่องบินเนี่ยเบลเยียมมันเอามาบินแสดงอยู่ที่สยามเนี่ยบินอยู่ที่สนามม้า สนามม้าอะไรอ่ะเขาเรียกที่คนไทยเขาเรียกสนามรังสนามฝรั่งนะไปตรงแถวแถวปทุมวันนะ บินโชว์อยู่สามวันรัชกาลที่ห้าเห็นเนี่ยบอกไอ้พาหนะนี่มันมาแน่ก็เลยส่งนายทหารของไทยเนี่ยสามนายไปเรียนการบินที่ฝรั่งเศส แล้วพอกลับมาเนี่ยมาเริ่มสร้างเครื่องบินกันได้เนี่ยก็คือปีแรกในรัชสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะฮะเราสร้างได้เนี่ยไอ้ที่นักประชาธิปไตยมันชอบมาหลอกเราอะ ว่าตอนสมัยรัชกาลที่เจ็ดขึ้นครองราชย์ใหม่ๆเนี่ย ถังแตกคือไม่มีเงินพอจ่ายราชการก็เลยต้องดุลราชการออกก็คือให้ออกอะ early retire อะภาษาสมัยปัจจุบันนะนะแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเรามีเครื่องบินรบเนี่ยซึ่งเราสร้างเองสร้างด้วยไม้โมกมันคือของฝรั่งเนี่ยมันทำด้วยโลหะแต่เราใช้ไม้ไม้โมกมันก็คือไม้ที่ผิวมันเกลี้ยงๆเดี๋ยวผมจะค้นรูปในอินเทอร์เน็ตเอามาแปะให้ดูนะว่าหน้าตามันเป็นยังไง นะทีนี้เนี่ยสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเรามีอยู่สองร้อยกว่าลำนะญี่ปุ่นมาขอซื้อไอ้พวกที่ชอบมโนเนี่ยไม่ศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเจริญกว่าไทยสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีปฏิวัติเมจิหาอะไรเนี่ยมึงกินขนมโมจิมากไปแล้วมึงก็มโนเอานะแต่ที่จริงเนี่ยไทยเนี่ยเจริญกว่าญี่ปุ่นเยอะเราไม่ขายเพราะว่าเราไม่ได้สร้างมาเพื่อการค้าแต่เราสร้างมาเพื่อป้องกันประเทศ คือถามว่าทำไมไม่ขายมีอยู่สองร้อยกว่าลำเนี่ยแบ่งขายสักยี่สิบลำได้ไหมคือถ้าเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วชาติอื่นมาขอซื้อเราไม่ขายได้ไหมอินเดียมาขอซื้ออย่างเงี้ยเราไม่ขายได้ไหมชาติอื่นๆมาขอซื้อเราก็ต้องขายหมดทุกชาติไม่งั้นมันเสียสัมพันธ์อันดีแต่เนื่องจากเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อการค้าเราก็เลยปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวลอ่ะทีนี้เนี่ยนะมาที่ผมจั่วหัวว่าประชาธิปไตยเนี่ยทำให้ไทยเนี่ยเคยตกต่ำแล้วตกต่ำแบบ แย่เลยนะตกต่ำแบบร้ายแรงมากคือตอนที่มาปฏิวัติเปลี่ยนการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยตอนมิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านก็ยินดีพระราชทานรัฐธรรมนูญให้เรื่องนี้ไปหาอ่านได้นะแต่เหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ค่อยรู้เนี่ย ก็คือตอนที่ท่านสละราชสมบัติเพราะท่านดูดูไปแล้วเนี่ยไอ้คณะราษฎรเนี่ยมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยจริงแต่มันเป็นคณาธิปไตยมันเอาคณะของตัวเองเป็นใหญ่ท่านก็เลยลาออกเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่าเงินไทยเนี่ยที่ตอนสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมาเนี่ยมาถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยหนึ่งบาทเคยแลกได้หนึ่งปอนด์อังกฤษแลกได้ประมาณสองฟรังฝรั่งเศสเนี่ยค่าเงินมันดิ่งเหวมันดิ่งลงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงไปเรื่อยๆจนหนึ่งปอนด์อังกฤษแลกได้หกสิบบาทอันเนี้ยคณะราษฎรเนี่ยถึงไปเพียรเนี่ยใช้สารพัดวิธีทั้งขู่ทั้งหลอกล่อนู่นนี่นั่น ให้รัชกาลที่แปดเนี่ยมาเป็นกษัตริย์ใช้เวลาอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งปีเต็มๆเพราะรัชกาลที่แปดเนี่ยขึ้นครองราชย์ก็คือสองมีนาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะและสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็พยายามที่ปรับปรุงพัฒนาคือประเทศเรายากจนมากไงไอ้จากเดิมที่มันเคยแลกได้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วแล้วกลายเป็นหนึ่งต่อหกสิบก็คือประเทศเนี่ยมันจนลงหกสิบเท่าทันทีเพราะประชาธิปไตย